เคยไหมครับ ที่เราเผลอด่าตัวเอง ต่อว่าตัวเองด้วยคำพูดรุนแรง เช่น ฉันมันโง่ ฉันมันล้มเหลว บางทีอาจไม่ได้พูดมันออกมาดังๆ แต่มันกลับดังก้องอยู่ในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้ผมอยากพาทุกคนไปรู้จักกับตู่ ผู้ชายคนหนึ่งที่แม้จะมีศักยภาพ มีความสามารถ แต่กลับไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเองเลย ทุกครั้งที่ทำผิดพลาด แม้เพียงเล็กน้อย ตู่ก็จะซ้ำเติมตัวเองด้วยคำพูดรุนแรง ฉันมันโง่ ฉันมันไม่มีทางสำเร็จ เสียงเหล่านี้คอยกัดกินความมั่นใจ ปิดกั้นโอกาสและฉุดรั้งเขาไว้กับที่ จุดเริ่มต้นของเสียงเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อตู่อายุ สิบห้า ปี เขาสอบตกคณิตศาสตร์เป็นครั้งแรก ครูคนหนึ่งพูดกับเขาว่า เธอไม่เก่งวิชานี้หรอก อย่าฝืนเลย คำพูดที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่กลับกลายเป็นคำสาปที่ฝังลึกในใจคอยหลอกหลอนเข้ามาตลอด ทุกครั้งที่เจออุปสรรค ทุกครั้งที่ทำผิดพลาด ตู่จะได้ยินเสียงนั้นดังขึ้นมา เธอทำไม่ได้หรอก เธอมันล้มเหลว เสียงเหล่านั้นเติบโตขึ้นพร้อมกับความกลัว ความไม่มั่นใจ ตู่กลายเป็นคนขี้กลัวไม่กล้าลอง ไม่กล้าเสี่ยง โอกาสมากมายผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ตู่กลับปล่อยให้มันหลุดลอยไป ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะเสียงในหัวคอยบอกเขาว่าแกทำไม่ได้หรอก โอกาสมากมายผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ตู่กลับมองไม่เห็น หรือแม้จะเห็นก็ไม่กล้าคว้า เสียงในหัวคอยกระซิบ คอยเตือน แกทำไม่ได้หรอก อย่าเสี่ยงเลย จนตู่กลายเป็นคนที่ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม วันหนึ่ง ตู่มีโอกาสได้พบกับเพื่อนเก่า ที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก เพื่อนคนนั้นมองตู่ด้วยสายตาแปลกใจ ก่อนจะเอ่ยถามว่า ตู่ ทำไมชีวิตนายถึงยังอยู่ที่เดิม ทั้งๆที่ตอนเด็กๆ นายดูมีอนาคตไกลแท้ๆ ตู่ได้แต่ยิ้มแห้งๆก่อนตอบด้วยคำพูดเดิมๆ ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีทางทำอะไรสำเร็จหรอก เพื่อนของเขานิ่งคิดก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ตู่ นายรู้ตัวไหมว่าเสียงในหัวของนายนั่นแหละคือสิ่งที่คอยฉุดรั้งนายไว้ ตู่ถึงกับชะงัก เพื่อนของเขาอธิบายต่อ ทุกครั้งที่นายพูดว่าฉันโง่ ฉันทำไม่ได้ นายกำลังสร้างกำแพงขังตัวเองไว้ นายกำลังปิดโอกาส และบอกตัวเองให้หยุดพยายาม แต่ถ้านายเปลี่ยนคำพูดล่ะ ถ้านายลองเชื่อมั่นในตัวเองดูล่ะ นายอาจจะทำได้ดีมากกว่าที่นายคิดก็ได้ คำพูดของเพื่อนเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของตู่ ตู่เริ่มทบทวนสิ่งที่เขาพูดกับตัวเอง คำพูดที่คอยฉุดรั้ง คำพูดที่ปิดกั้น คำพูดที่ทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะฝัน และแล้วการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มต้นขึ้น ตู่เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน เขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองในแบบปุ๊บปั๊บ แต่ค่อยๆปรับเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย เริ่มต้นจากคำพูดที่เขาใช้กับตัวเอง คำพูดเหล่านี้เคยเป็นเหมือนคำสาปที่คอยกัดกินความมั่นใจ และฉุดรั้งเขาไว้กับที่ แต่ตู่ตัดสินใจที่จะลบคำสาปเหล่านั้นและแทนที่ด้วยคำอวยพร ฉันไม่เก่งพอ ตู่เคยพร่ำบอกกับตัวเองแบบนั้น จนรู้สึกด้อยค่า แต่ตอนนี้เขาเลือกที่จะพูดว่า ฉันกำลังพัฒนา เพื่อเตือนตัวเองว่าความสามารถเกิดจากการฝึกฝนและสะสมประสบการณ์ ฉันไม่มีโชคเลย ตู่เคยโทษโชคชะตาเมื่อเจอปัญหา แต่ตอนนี้เขาเลือกที่จะพูดว่า ฉันจะสร้างโอกาสของตัวเอง เขาเริ่มมองหาหนทางแทนที่จะรอคอยโชคชะตา ฉันมันล้มเหลว ตู่เคยยอมแพ้เมื่อพบกับความผิดพลาด แต่ตอนนี้เขาเลือกที่จะพูดว่า ฉันแค่ยังไม่สำเร็จ เขายังคงหมกมุ่นและเชื่อว่าความสำเร็จยังรอเขาอยู่ข้างหน้า ฉันไม่มีทางเปลี่ยนชีวิตได้ ตู่เคยหมดหวังและยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่ตอนนี้เขาเลือกที่จะพูดว่าชีวิตของฉันเปลี่ยนได้ ถ้าฉันเริ่มลงมือทำ เขาพร้อมที่จะลงมือทำเพื่อสร้างชีวิตที่เขาต้องการ ตู่เริ่มฝึกคำพูดเหล่านี้กับตัวเองในทุกวัน ในตอนแรกมันอาจจะรู้สึกแปลกๆ เพราะเขาไม่เคยชื่นชม หรือให้กำลังใจตัวเองมาก่อน แต่เขารู้ดีว่าถ้าอยากเปลี่ยนชีวิต เขาต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนวิธีคิด และการพูดกับตัวเองคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด คำพูดใหม่ๆเหล่านี้ไม่ได้แค่เปลี่ยนความคิดของตู่ แต่ยังเปลี่ยนมุมมองที่เขามีต่อตัวเอง เขาเริ่มกล้าที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone ทำในสิ่งที่เขาเคยกลัว เช่น การสมัครเรียนคอร์ส การพัฒนาตัวเอง หรือแม้แต่การเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆที่เขาเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทุกครั้งที่เจออุปสรรค ตู่จะไม่ยอมแพ้ เขาจะบอกกับตัวเองว่า ฉันจะหาทาง ฉันต้องทำได้ และคำพูดเหล่านี้ก็ค่อยๆนำทางเขาไปสู่ในชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น จนถึงทุกวันนี้ชีวิตของตู่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน มีชีวิตที่มั่นคง และมีความสุข ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากคำพูดที่เขาเลือกจะบอกกับตัวเองในทุกๆวัน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคำพูดถึงมีพลังมากมายได้ขนาดนี้ ทำไมมันถึงเปลี่ยนชีวิตของตู่ได้ คำพูดไม่ได้เป็นแค่เสียงที่เปล่งออกมา แต่มันคือพลังที่ส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของเรา จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนคลังเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ที่บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราป้อนเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความเชื่อหรือคำพูด และเมื่อเราป้อนข้อมูลเดิมๆซ้ำๆ จิตใต้สำนึกก็จะเชื่อและยอมรับมันในที่สุด ลองนึกภาพดูนะครับ หากคุณพูดกับตัวเองในทุกๆวันว่า ฉันมันโง่ หรือฉันทำไม่ได้ จิตใต้สำนึกก็จะบันทึกคำพูดเหล่านั้นไว้ และเริ่มหาหลักฐานเพื่อสนับสนุนความเชื่อนั้น เช่น เมื่อคุณทำผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย คุณก็จะโทษตัวเองว่า เห็นไหม ฉันมันไม่เก่งจริงๆ นี่เป็นเหมือนการเดินวนอยู่ในวงจรแห่งความล้มเหลว ที่ฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้ก้าวไปไหน แต่ในทางกลับกัน หากคุณพูดกับตัวเองว่า ฉันเรียนรู้ได้ หรือฉันพัฒนาได้ จิตใต้สำนึกก็จะเริ่มทำงานในเชิงบวก คอยหาหลักฐานที่ช่วยยืนยันสิ่งที่คุณพูด เช่น เมื่อคุณลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วพบว่าตัวเองทำได้ คุณก็จะเกิดความมั่นใจและกล้าที่จะลองทำสิ่งต่างๆ มากยิ่งขึ้น คำพูดเชิงบวกเหล่านี้เปรียบเสมือนแรงผลักดันที่ช่วยคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และที่น่าสนใจก็คือ พลังของคำพูดไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือของจิตใจเท่านั้น แต่ยังมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนอีกด้วย นักวิจัยด้านสมองพบว่า สมองของเรามีความสามารถในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของตัวเองได้ตามประสบการณ์หรือสิ่งที่เราทำซ้ำๆพูดง่ายๆก็คือ ทุกครั้งที่เราพูดอะไรกับตัวเองซ้ำๆสมองของเราก็จะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ เช่น หากคุณพูดในสิ่งเดิมๆอย่าง ฉันทำไม่ได้ มันก็เหมือนกับการเหยียบย่ำทางเดินเดิมซ้ำๆจนกลายเป็นร่องลึก และสมองก็จะเลือกเดินตามร่องลึกนั้นไปโดยอัตโนมัติ แต่หากลองเปลี่ยนมาพูดสิ่งใหม่ๆกับตัวเอง เช่น ฉันกำลังเรียนรู้หรือฉันพัฒนาได้ สมองจะสร้างเส้นทางความคิดใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ยิ่งพูดซ้ำๆเส้นทางนี้ก็ยิ่งชัดเจนขึ้น จนกลายเป็นนิสัยในที่สุดคำพูดที่เราใช้กับตัวเอง แม้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่กลับทรงพลังอย่างคาดไม่ถึง เพราะมันเปลี่ยนไม่ใช่แค่ความคิด แต่เปลี่ยนมุมมองชีวิตของเราด้วย เรื่องราวของตู่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน เขาเคยถูกคำสาปในหัวฉุดรั้งไว้ แต่ตู่เลือกที่จะลบมันทิ้ง แล้วแทนที่ด้วยคำอวยพรให้กับตัวเอง เขาค่อยๆ เริ่มเปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนมุมมอง จนในที่สุดก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้สำเร็จ แล้วคุณล่ะ มีคำพูดแบบไหนที่คอยฉุดรั้งคุณไว้บ้าง มาแบ่งปันเรื่องราวของคุณกับเราได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง The Perfect Life เพราะชีวิตดีขึ้นได้ในทุกวัน เราพร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณก้าวไปข้างหน้า เป็นคนที่ดีกว่าคนในเมื่อวานเสมอ แล้วเจอกันในตอนถัดไป ผมจูน สวัสดีครับ